บทที่ แปดสิบเอ็ด กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม ท้องฟ้าสูงทะเลกว้างลมและคลื่นสงบอีกสามวันผ่านไป ที่หัวเรือคาลิฟาประสานมือเข้าด้วยกันแล้วดึงออกจากกันสายฟ้าสีฟ้าแตกกระจายระหว่างฝ่ามือ อากาศร้อนระอุด้วยไฟฟ้า นางหันไปมองเอสเดสแล้วตะโกนว่า เฮ้น้ำแข็งหญิง โยนปลามาให้ฉันหน่อย ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ เอสเดสถามด้วยน้ำเสียงเบื่อหน่าย เธออยู่บนเรือราชาได้เพียงสามวัน และเธอก็กระสับกระส่ายแล้วคาลิฟาได้อธิบายเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับโลกนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ทั้งยุคโจรสลัดนาวิกโยธินกองทัพปฏิวัติกองบัญชาการนาวิกโยธินพลเรือเอกทั้งสามรัฐบาลโลกผู้อาวุโสทั้งห้าและโลกใหม่ที่พวกเขาอยู่ณขณะนี้เธอยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับยอนโกะจักรพรรดิโจรสลัดทั้งสี่ผู้ครองท้องทะเลและผลปีศาจลึกลับเช่นเดียวกับที่คาลิฟามีผลสายฟ้า มันน่าตื่นเต้นมากกว่าโลกเดิมของเธออย่างแน่นอน ถึงอย่างนั้นเรือก็แล่นมาสามวันแล้วโดยไม่เจอเรือหรือเกาะแม้แต่ลำเดียว นอกจากนกนางนวลขนขาวสองสามตัวแล้ว พวกเขาก็ยังไม่เห็นอะไรเลยบางครั้งรู้สึกเหมือนเรือไม่ได้ขยับเลย เธอเริ่มใจร้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อไหร่พวกเขาจะเจอพวกโจรสลัดสักทีนะ เอสเดสผู้หลงใหลในการต่อสู้พบว่าชีวิตที่ไร้จุดหมายเช่นนี้ช่างน่าหงุดหงิด เฮไอวูแมน เกิดอะไรขึ้นในหัวของเธอเนี่ย คาลิฟาขมวดคิ้วผู้หญิงคนนี้เหม่อลอยอีกแล้ว ฮะ คุณพูดอะไรนะ ฉันบอกให้เอาปลามาให้ฉัน เดี๋ยวนี้ สายฟ้าสีฟ้าพุ่งดังขึ้นระหว่างมือของคาลิฟาขณะที่เธอพูดเสียงดัง ปลาอยู่ไหน ในครัวภายในถัง เอสเดสลุกขึ้นจากดาดฟ้าและมุ่งหน้าไปยังห้องครัว ถังเก็บน้ำมีปลาเป็นๆเก็บไว้กินสดๆ เหลืออีกสามอัน เธอกล่าวจากนั้นก็หยิบอันที่ใหญ่ที่สุด เธอเรียกใบมีดน้ำแข็งออกมาในมือขวา โจมตีอย่างแม่นยำปลาถูกเสียบทันที นายวางแผนอะไรอยู่กันแน่ฉันเพิ่งฆ่าปลาตัวนี้ไป นายคงไม่คิดจะขอให้ฉันปล่อยมันใช่ไหม ไม่หรอกแค่วางมันไว้บนสายฟ้าของฉันก็พอ ฉันจะลองย่างมันดู ปลาเผา มีสายฟ้าด้วยเหรอ ใช่เลยสายฟ้าสามารถสร้างความร้อนได้ฉันได้ยินมาว่าอดีตผู้ใช้ ผลสายฟ้าสามารถหลอมทองด้วยสายฟ้าได้ อย่างจริงจัง เอสเดสดูสนใจจริงๆ แน่นอนคุณไม่เคยเห็นป่าไฟไหม้ตอนพายุฝนฟ้าคะนองบ้างเหรอ ไม่ คุณ อืมช่างเถอะเอาปลามาให้ฉันเถอะ โดยไม่โต้เถียงต่อเอสเดสจับปลาไว้เหนือเส้นสายฟ้า ซากสัตว์กระตุกและสะเทือนไปตามกระแสน้ำ ถึงแม้จะตายแต่มันก็ดูมีชีวิตอย่างน่าหวาดหวั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองด้วยดวงตาปลาที่เบิกกว้างและไม่กระพริบ ไม่กี่นาทีต่อมาปลาก็สุกและมีกลิ่นหอมชวนรับประทานฟุ้งกระจายไปทั่ว คุณสุดยอดมากคาลิฟา เอสเดสรู้สึกประทับใจเธอโยนใบมีดน้ำแข็งลงทะเลกลิ่นคาวของมันช่างน่ารังเกียจ แน่นอน คาลิฟาพูดอย่างพึงพอใจ ฉันฝึกฝนฝีมือทำอาหารอยู่ ผลสายฟ้าทำได้มากกว่าแค่ช็อตคน เธอเอาปลากลับเข้าไปในครัวทำความสะอาดและปรุงรสด้วยความเอาใจใส่ อีกหนึ่งเมนูอร่อยก็ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เธอแบ่งปลาให้เท่าๆกันส่วนหนึ่งตกเป็นของเธอส่วนที่สองตกเป็นของเอสเดสและส่วนสุดท้ายถูกเก็บไว้ให้เวน ขณะนั้นเวนยังคงงีบหลับอยู่คาลิฟาเริ่มชินกับกิจวัตรประจำวันของเขาแล้ว คาลิฟานี่มันดีจริงๆนะ เอสเดสชมเธอ ฉันทำอาหารให้วาเนซามาทุกวันมาสองเดือนกว่าแล้ว ฉันต้องเก่งกว่านี้ หญิงสองคนยืนอยู่ที่หัวเรือแต่ละคนถือจานเล็กๆ พวกเธอกินปลาย่างอย่างสบายๆไม่เร่งรีบและสง่างาม แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอพวกโจรสลัดสักที เอสเดสถามขึ้นทันที ฉันอยากเห็นจริงๆว่าพวกมันเป็นยังไงในโลกนี้ ไม่รู้สิโลกใหม่มันใหญ่มาก คาลิฟาตอบพร้อมกับยักไหล่ เธอจำได้ว่าเอสเดสเพิ่งมาจากอีกโลกหนึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เวนเล่าว่ามันเป็นโลกที่ระบบพลังมีพื้นฐานมาจากเทอากู ซึ่งเป็นโครงสร้างพลังที่ด้อยกว่า โดยมีเอสเดสเป็นจุดสูงสุดพลังลึกลับเดียวกับที่นำเอสเดสมาที่นี่ได้มอบ ระบบการลงทุนให้กับเวนคาลิฟารู้ดีกว่าที่จะสอดรู้สอดเห็น โลกใหม่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด เอสเดสพึมพำขณะมองไปยังทะเลที่อยู่ไกลออกไป ดวงตาของเธอหรี่ลงจุดสีดำปรากฏขึ้นบนขอบฟ้าแทบมองไม่เห็นแต่กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างมั่นคง ฮะ นั่นอะไรน่ะ คาลิฟากล้องโทรทัศน์อยู่ไหน มันคืออะไร คาลิฟาเดินตามสายตาของเธอและสังเกตเห็นจุดเล็กๆนั้นด้วย เธอหยิบกล้องโทรทัศน์จากขอบหน้าต่างใกล้ๆแล้วเล็งมัน มันเป็นเรือโจรสลัดของจริงเหรอ ความสนใจของเอสเดพุ่งสูงขึ้น คาลิฟาเพ่งเล็งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม จริงๆแล้วเป็นพวกเขาต่างหาก เสียงของเธอดังขึ้นด้วยความประหลาดใจ เธอจำธงที่เด่นชัดได้ รูปหัวกะโหลกหน้าขนลุกสวมหมวกสีชมพู หนึ่งในจอลลี่โรเจอร์ที่คนจดจำได้ง่ายที่สุดในโลก ลูกเรือของยอนโกะเหรอ เลือดของเอสเดเริ่มเดือดด้วยความคาดหวัง เธอแสยะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์หมายถึงชาลอตลินลินเหรอ คนที่มีสามี สี่สิบสาม คนลูกชาย สี่สิบหก คนและลูกสาว สามสิบเก้า คนนะเหรอ ลูกเรือที่ประกอบด้วยสายเลือดของเธอทั้งหมดนะเหรอ อย่างแน่นอน ฉันรู้สึกได้ว่าเลือดของฉันกำลังเดือด เอสเดกระซิบ ดวงตาของเธอเป็นสีแดงและมีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเธอ ดูร้ายกระตือรือร้นและเต็มไปด้วยความกระหายเลือด บทที่ แปดสิบสอง หนึ่งในผู้บัญชาการผู้แสนหวาน ลูกเรือยอนโกะหรือที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการในชื่อกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม นำโดยชาลอตลินลินหรือที่รู้จักกันในชื่อบิ๊กมัม ครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นหญิงสาวร่างสูงใหญ่เกือบ เก้า เมตร มีข่าวลือว่าเธอมีความงามชั่วครู่ในวัยเยาว์ แม้ว่าความงามนั้นจะเลือนหายไปนานแล้ว แม้แต่ในวัยเด็กเธอก็ยังดูราวกับก้อนหินที่เดินได้ และต่อมาในชีวิตเธอก็หมกมุ่นอยู่กับการคลอดบุตร สามี สี่สิบสาม คนลูกชาย สี่สิบหก คนลูกสาว สามสิบเก้า คนตระกูลที่ทำลายสถิติทั้งหมด ลูกเรือโจรสลัดเพียงกลุ่มเดียวในโลกที่ประกอบด้วยญาติสายเลือดเท่านั้น ในเวลาเดียวกันชาลอตลินลินได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือสิ่งที่เอสเดได้เรียนรู้จากคาลิฟา ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถให้กำเนิดลูกได้เกิน แปดสิบ คนจริงๆเหรอ นั่นมัน บ้าไปแล้ว เอสเดพึมพำ เธอเฝ้ารอเรือโจรสลัดที่กำลังเข้ามาใกล้ด้วยความคาดหวัง มีเรือเพียงลำเดียวบนขอบฟ้า คาลิฟายังคงส่องกล้องโทรทัศน์ของเธอต่อไป พร้อมพึมพำว่า ขอฉันดูหน่อย ใช่ นั่นคือชาลอตสมูทตี้ ชาลอตสมูทตี้เหรอ เอสเดเอียงศีรษะ เธอเป็นคนสำคัญเหรอ ใช่ คาลิฟาตอบ หนึ่งในสามแม่ทัพผู้แสนหวานเธอมี ผลบิดบิด ที่ช่วยดูดความชื้นออกจากร่างกายของผู้คน ค่าหัวของเธอคือ เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านเบรี เธอช่างน่ากลัวผู้หญิงคนไหนที่มีค่าหัวขนาดนี้ในโลกใหม่ก็เหมือนสัตว์ประหลาดในร่างมนุษย์ เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านเหรอ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เอสเดซึ่งไม่คุ้นเคยกับสกุลเงินของโลกนี้รู้สึกอยากรู้อยากเห็น คาลิฟาเยาะเย้ย แน่นอนว่าใช่แต่ก็ยังต่ำกว่าของวาเนะซามะอยู่ดี เขามีค่าหัว หนึ่งจุดห้า พันล้านเบรี โจรสลัดแบบไหนที่ได้ หนึ่งจุดห้า พันล้าน สัตว์ประหลาดตัวจริงจอมบัญชาการกองเรือแต่อีกไม่นานเจ้าก็จะเข้าใจเอง ตอนนี้รอให้พวกมันเข้ามาใกล้ก่อน แล้วค่อยโจมตี เธอส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ เดี๋ยวก่อน คาลิฟาตบหน้าผากตัวเองอย่างกระทันหัน สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างเฉียบคม ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เอสเดถาม ฉันเพิ่งรู้ว่าเราจะเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ท่านวาเนะจะชมฉันแน่นอน ไม่สิท่านจะต้องชมเราทั้งคู่ด้วย ยังไง คาลิฟาโน้มตัวเข้ามาดวงตาเป็นประกาย โจรสลัดมักจะสู้กันเองเสมอเมื่อไหร่ที่พวกมันเริ่มก่อนเราก็จะมีข้ออ้างมากมายที่จะตอบโต้ เมื่อถึงตอนนั้นเราสองคนจะจับชาลอตสมูทตี้ถ้ามีเธอเป็นตัวประกันเราจะต่อรองผลปีศาจได้บิ๊กมัมคงไม่กล้าปฏิเสธแน่ถ้าเราจับผู้บัญชาการระดับสูงของเธอได้ เธอดูพอใจกับตัวเองมาก บนเรือลำนี้เธอไม่ได้เป็นแค่แม่ครัวหรือแม่บ้าน เธอมีคุณค่าและเธอตั้งใจที่จะพิสูจน์มัน แน่ใจเหรอ เอสเดถาม บิ๊กมัมนี่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยม แม้แต่กับลูกตัวเองไม่ใช่เหรอ สมูทตี้แตกต่างเธอเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการสวีท เธอไม่มีใครแทนที่ได้บิ๊กมัมคงไม่เสี่ยงที่จะเสียเธอไปหรอก เอสเดพยักหน้าแผนนี้ฟังดูน่าสนใจสงครามจิตวิทยานิดหน่อยเหรอ เธอรับได้ คาลิฟายิ้มกริ่มพลางมองไปยังกระท่อมของเวนเขายังคงงีบหลับอยู่ นี่เป็นโอกาสของเธอที่จะเปล่งประกายเพื่อเวน คีในขณะเดียวกันบนเรือของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม ชาลอตสมูทตี้กำลังนั่งอยู่ใต้ร่มกันแดดบนโซฟาบนดาดฟ้าและเพลิดเพลินกับจานของหวาน เธอออกไปเก็บขนมหวานให้แม่ของเธอ มันเป็นภารกิจประจำวันแต่เธอก็สนุกกับการเดินทางเหล่านี้ ลูกๆของบิ๊กมัมทุกคนเติบโตมากับขนมหวานแสนอร่อย ถึงแม้จะไม่มีใครเทียบได้กับความหลงใหลสุดขีดของแม่ แต่ความอยากนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอย่างชัดเจน ท่านสมูทตี้ มีเรืออยู่ข้างหน้า ลูกน้องของเธอคนหนึ่งตะโกนออกมา เรือเหรอ สมูทตี้ลุกขึ้นยืดตัวเธอไม่ได้เห็นเรือลำอื่นมาหลายวันแล้ว เรือโจรสลัดหรือเรือพ่อค้า ในโลกใหม่เรือโจรสลัดต่างโบกธงอย่างภาคภูมิใจ ชื่อเสียงคือทุกสิ่งทุกอย่างยกตัวอย่างเช่นโจรสลัดคราวขาวที่ได้ทำเครื่องหมายเกาะใดๆที่อยู่เบื้องล่างไว้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของเขา ธงหมายถึงความโดดเด่น มีคนสองคนอยู่บนเรือครับท่านสมูทตี้ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอรายงาน ผู้หญิงทั้งสองคนสวยมาก และพวกเธอกำลังมองเราอยู่ แค่สองคนเหรอ สมูทตี้หรี่ตาลงเรืออยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตร ไกลเกินกว่าจะมองเห็นได้ชัดเจน เธอจึงหยิบกล้องโทรทัศน์ขึ้นมาส่องดู บนเรือฝั่งตรงข้ามมีเอสเดสและคาลิฟายืนอยู่ และเฝ้าดูเธอด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่ตรงกัน หากพวกเขาไม่กลัวพวกเราเหรอ สมูทตี้ยิ้มเยาะเรือส่วนใหญ่ต่างพากันหนีไปทันทีที่เห็นธง ยกเว้นเพียงพวกยอนโกะพวกโง่ที่คิดฆ่าตัวตายหรือพวกนาวิกโยธินเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าสองคนนี้ตกอยู่ในประเภทที่สอง พวกโจรสลัดบ้าบิ่นหรือพวกบ้าระห่ำ พวกเขาไม่ได้ถอยทัพแต่กำลังมุ่งตรงไปหาพวกเขา น่าสนใจ สมูทตี้พูดริมฝีปากของเธอมีรอยยิ้มอันตราย พวกเขาไม่รู้จักกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมเหรอ เธอออกคำสั่งอย่างเฉียบขาด เร็วเข้าแล่นเรือตรงไปหาพวกเขาเลย สมูทตี้รู้สึกหงุดหงิดเรือลำนั้นให้ความรู้สึกยั่วยุโดยเจตนา คีพวกมันกำลังมา ดวงตาของเอสเดสเป็นประกาย เธอเตรียมพลังเยือกแข็งของเธอให้พร้อม พลังเย็นเยือกรวมตัวกันอยู่ในมือ คาลิฟาสะท้อนภาพเธอด้วยแรงดันไฟฟ้าที่แตกกระจาย ตอนนี้เธอสามารถส่งกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดถึง ห้าสิบ ล้านโวลต์ ผู้หญิงทั้งสองคนมีความแข็งแกร่งอย่างน่ากลัว โดยเฉพาะเอสเดสผู้มีพลังเทียบเท่าพลเรือเอกแม้จะสู้กับยอนโกะเธอก็ยังไม่พ่ายแพ้ ตอนนี้พวกเขารออยู่ เพียงแค่มีสัญญาณขององค์การรุกรานจากเรือศัตรูเพียงเล็กน้อย พวกเขาก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะตอบโต้ เอสเดสไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตของเธอ เธอไม่ได้วางแผนที่จะเริ่มต้นตอนนี้ บทที่ แปดสิบสาม สองต่อหนึ่ง ท่านสมูทตี้เรือฝั่งตรงข้ามเราดูใหม่เอี่ยม และน่าประทับใจมาก เราควรยึดมันไว้เลยดีไหม ลูกน้องของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมพูดขึ้น น้ำเสียงของเขาพยายามจะเอาใจ ใช่แล้วท่านสมูทตี้เรือลำนั้นดูจะมีค่ามากเลยนะ อีกคนเสริม ในไม่ช้าคนอื่นๆหลายคนก็แสดงความเห็นเช่นเดียวกัน การปล้นสะดมเป็นเรื่องปกติของโจรสลัด โดยเฉพาะกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมในฐานะหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกใหม่ พวกเขาปล้นสะดมแม้กระทั่งเรือรบของนาวิกโยธินและกองเรือของรัฐบาลโลกได้อย่างไม่เกรงกลัว จับมันไว้เหรอ สมูทตี้พูดพลางหรี่ตาลง แน่นอนสิเราจะจับมันไว้ เรือฝ่ายตรงข้ามนั้นสร้างมาอย่างมีคุณภาพอย่างเห็นได้ชัด และในโลกที่ปกครองโดยท้องทะเลเรือที่ดีย่อมหมายถึงการอยู่รอด อำนาจและสถานะ อย่างไรก็ตามสมูทตี้ไม่ได้ออกคำสั่งโจมตีทันที เธอรอให้เรือทั้งสองลำเข้ามาใกล้ ในไม่ช้าก็มีช่องว่างเพียงสองเมตรระหว่างพวกเขา ซึ่งสามารถกระโดดได้อย่างง่ายดาย พวกคุณเป็นใครพวกโจรสลัดเหรอ สมูทตี้ถามพลางจ้องมองไปที่ผู้หญิงสองคนบนเรือ เอสเดสย่นจมูก พวกโจรสลัดนี่น่ารังเกียจจริงๆ คนฝั่งตรงข้ามเรือจ้องมองอย่างเคืองเคืองสายตาของพวกเขาดูน่ารังเกียจยิ่งทำให้เธอรู้สึกดูถูกมากขึ้นไปอีก พวกมันคงกำลังรอขโมยยานของเราอยู่ คาลิฟาพึมพำ ดีที่พวกมันไม่ยิง คาลิฟาไม่สนใจคำถามของสมูทตี้เลย เธอยกมือขวาขึ้นและตบลง แต่ฟ้าร้องดังกึกก้องจากฟากฟ้าไร้เมฆแม้แต่ก้อนเดียวสายฟ้าสีฟ้าพุ่งตรงมายังเรือของสมูทตี้ กระแสไฟฟ้าพุ่งทะลักข้ามดาดฟ้าราวกับพายุที่โหมกระหน่ำอย่างไม่คาดคิด อะไรนะ สายฟ้า สมูทตี้อุทานด้วยความตกใจเมื่อรู้ตัวสายเกินไปว่าเธอเดินเข้าไปในกับดัก การโจมตีของคาลิฟานั้นโหดเหี้ยมไร้ปราณี พลังไฟฟ้าบริสุทธิ์ ห้าสิบ ล้านโวลต์พุ่งลงมาห่อหุ้มลูกเรือศัตรูทั้งหมดเสียงกรีดร้องดังกึกก้องแม้แต่สมูทตี้เองก็รู้สึกตกใจจนทรุดลงคุกเข่าข้างหนึ่ง กัดฟันแน่นด้วยความเจ็บปวด ลูกเรือของเธอประสบเหตุที่เลวร้ายกว่ามาก โดยส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ และบางคนอาจเสียชีวิต ห้าสิบ ล้านโวลต์ Lightning Phoenix สามสิบ ล้านโวลต์ Thunderbird คาลิฟาโจมตีต่อเนื่องด้วยการโจมตีอันรุนแรงสองครั้ง ซ้ำเติมความเสียหายซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือสิ่งที่เธอถูกสอนมาว่าอย่าปล่อยให้ศัตรูมีเวลาหายใจ อากกกก สมูทตี้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เธอไม่ได้บาดเจ็บสาหัสแต่ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยควันจากแผลไฟไหม้ ลูกเรือของเธอนอนนิ่งอยู่รอบตัวเธอ บางคนกระตุกส่วนใหญ่ไม่ขยับเลย คุณจะต้องเสียใจแน่ สมูทตี้คำราม ฉันจะดูดความชื้นออกจากตัวเธอให้หมด เอสเดสยังคงไม่สะทกสะท้านตลอดเส้นทางการต่อสู้อันยาวนานและโหดร้าย เธอเคยได้ยินเรื่องเลวร้ายยิ่งกว่านี้มามาก ศัตรูส่วนใหญ่ก็ร้องไห้แบบเดียวกันก่อนจะคุกเข่าอ้อนวอน เธอยิ้มอย่างเย็นชา เอสเดสกระโดดลงไปในทะเลและในทันใดนั้นน้ำที่อยู่ใต้ร่างของเธอก็แข็งตัว กลายเป็นพื้นน้ำแข็ง เธอย่อตัวลงต่ำก่อนจะฟาดฝ่ามือขึ้นสู่ผิวน้ำหอกน้ำแข็งขนาดมหึมาพุ่งขึ้นมาจากมหาสมุทร เสียบเข้ากับตัวเรือของสมูทตี้ เสาน้ำแข็งขนาดมหึมาสิบต้นพุ่งทะลุขึ้นมาจากด้านล่าง ยกเรือทั้งลำขึ้นจากทะเล สมูทตี้ยังคงพ่นควันจากสายฟ้าของคาลิฟาออกมา เธอกำลังหอบหายใจ เธอไม่ได้สังเกตเห็นแม้แต่การโจมตีด้วยน้ำแข็งจากเบื้องล่าง นางคุกเข่าลงตัวสั่นสายตาพร่ามัวไปด้วยควันและความตกใจ สายฟ้าเหรอ เธอเป็นผู้ใช้ประเภทโลเกียเหรอ เธอพึมพำพลางพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเอสเดสก็ลงจอดอย่างสง่างามบนดาดฟ้าที่เอียงแล้ว ลูกน้องของสมูทตี้หมดสติหรือแย่กว่านั้น เหลือเพียงสมูทตี้เท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่ คุณเป็นใคร เธอถามเสียงสั่นขาสั่นสติแตกพร่า ผู้หญิงสูงชะมัด เอสเดสพึมพำพลางสังเกตเห็นรูปร่างสูงใหญ่ของสมูทตี้ ซึ่งสูงกว่า สี่ เมตรอย่างง่ายดาย เมื่อเทียบกับความสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตรของเธอแล้วความแตกต่างนั้นชัดเจนมาก คาลิฟายืนอยู่ใกล้ๆดูสง่างามและอันตรายพอๆกัน คุณทำให้ฉันโมโหนะผู้หญิง สมูทตี้คำรามเธอชักดาบยาวออกมาแล้วพุ่งไปข้างหน้า แต่เอสเดสเคลื่อนไหวเหมือนเงาหลบเลี่ยงการโจมตีได้อย่างง่ายดาย กำลังพยายามจับคู่ดาบกับฉันอยู่เหรอ เอสเดสพูดอย่างใจเย็น ถึงไม่มีอาวุธดั้งเดิมของฉันฉันก็ไม่แพ้หรอก ใบมีดน้ำแข็งยาวเหยียดก่อตัวขึ้นในมือของเธอ ยาวกว่าหนึ่งเมตร เธอคว้ามันไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง และปัดป้องดาบที่พุ่งเข้ามาอย่างดุเดือด น้ำแข็ง ผู้ใช้น้ำแข็งอีกคนเหรอ สมูทตี้พึมพำด้วยความตกใจ ตอนแรกคือพลเรือเอกอาโอคิจิต่อมาคือเทพดับเพลิงที่ถูกเรียกขาน และตอนนี้ เธอ เจ้ากำลังพยายามอยู่หรือเปล่า เอสเดสถามอย่างเรียบเฉย ด้วยมือทั้งสองของเธอจับอาวุธไว้แน่น การเคลื่อนไหวของเธอพร่ามัวดุร้ายและไม่หยุดหย่อน เธอเป็นบ้าไปแล้ว สมูทตี้คิดขณะพยายามปัดป้องการโจมตีที่ไม่หยุดหย่อน แล้ว ทุบ เอสเดสกระแทกฝ่ามือลงบนดาดฟ้าใต้สมูทตี้ยอดน้ำแข็งขนาดมหึมาพุ่งทะลุผ่านผืนป่า พุ่งทะยานขึ้นสู่เบื้องบนด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว มันคือพลังของไอเทอากูของเธอ ความสามารถที่สามารถทำให้น้ำแข็งปรากฏได้ทุกที่ แม้กระทั่งกลางอากาศ บ้าเอ้ย ไม่ระวัง สมูทตี้สาปแช่ง เธอแทบจะหนีจากกับดักได้ด้วยการกระโดดขึ้นไปยังพื้นที่ที่สูงขึ้น แต่ตอนนี้การยืนหยัดของเธอกลับมีปัญหา เอสเดสยิ้มอีกครั้งด้านหลังเธอมีแท่งน้ำแข็งแหลมคมหลายสิบแท่งก่อตัวขึ้นและลอยอยู่กลางอากาศราวกับกระสุนปืนลูกซอง พวกเขายิงกันแล้ว สมูทตี้พยายามหลบแต่เธอถูกบังคับให้ตั้งรับโดยกวาดกระสุนน้ำแข็งออกไปด้วยดาบของเธอ แต่ลับล็อกส่งแรงสั่นสะเทือนขึ้นไปยังแขนของเธอ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เศษเสี้ยว แต่มันคือกระสุนปืนที่มีมวลและความเร็วมหาศาล ผลไม้ของฉันใช้ได้แค่ระยะใกล้เท่านั้น เธอตระหนักอย่างขมขื่น แล้วเธอก็คอยเว้นระยะห่างจากฉัน สมูทตี้กัดฟันแน่นความลังเลทุกวินาทีทำให้เอสเดสควบคุมสนามรบได้มากขึ้น และเอสเดสไม่เคยให้โอกาสครั้งที่สองแก่ศัตรูของเธอเลย บทที่ แปดสิบสี่ การจับสมูทตี้ เฮเอสเดสต้องการความช่วยเหลือไหม เสียงของคาลิฟาดังขึ้นจากด้านหลังเธอ ไม่จำเป็น เอสเดสตอบอย่างเย็นชา เธอกระโดดขึ้นไปในอากาศใบมีดน้ำแข็งยกขึ้นทันใดนั้นเงาขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะ ทรงกลมน้ำแข็งกว้าง สิบ เมตรควบแน่นอยู่ในอากาศ บูม พลังที่แผ่ออกมาจากมันนั้นมหาศาลมาก อะไรนะ นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย สีหน้าของสมูทตี้เปลี่ยนเป็นตกใจ ทรงกลมนั่นสามารถทำลายยานของเธอได้อย่างง่ายดายขณะที่มันดิ่งลงดาบของสมูทตี้ก็แทงทะลุร่างของผู้ใต้บังคับบัญชาที่ล้มลง ความสามารถบีบบีบผลไม้ของเธอทำงานดูดซับความชื้นจากศพหมอกปกคลุมดาบของเธอร่างกายของเธอขยายตัวอย่างรวดเร็วราวกับยักษ์ใหญ่ที่กำลังผงาดอาวุธของเธอเติบโตขึ้นไปพร้อมกับเธออ้องั้นเหรอ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ผลไม้บีบบีบดูดซับน้ำเพื่อให้เติบโตแข็งแรงขึ้น แต่ยิ่งโตก็ยิ่งน่าเกลียดจริงๆนะคุณผู้หญิง เอสเดสส่ายหัวอย่างดูถูกเหยียดหยาม แม้แต่คนของตัวเองยังไม่ยอมเว้นเลย ดูสิว่าพวกเขาน่าสงสารแค่ไหนแม้จะโหดร้ายต่อศัตรูแต่เอสเดสก็เป็นที่รู้จักว่าไม่เคยหันดาบมาทำร้ายศัตรูของตนเอง อีกชั่วขณะผ่านไปสมูทตี้ที่ตอนนี้สูงตระหง่านและเดือดดาลไม่มีเวลาคิดทบทวน ลูกบอลน้ำแข็งกำลังตกลงมาอย่างรวดเร็ว ใบมีดความชื้น สมูทตี้คำรามกึกก้องเฉือนขึ้นด้านบนคลื่นพลังดาบขนาดมหึมาพุ่งทะลุอากาศ แบ่งลูกแก้วน้ำแข็งออกเป็นสองส่วน เศษแก้วทั้งสองชิ้นตกลงมาข้างๆเธอและระเบิดอย่างรุนแรง แต่เอสเดสยิ้มอีกครั้งน้ำแข็งทรงกลมอีกอันที่เหมือนกันกำลังก่อตัวอยู่ด้านบนไอเวนเอ๋ย สมูทตี้ขู่คำรามและเตรียมที่จะโจมตีอีกครั้ง แต่กลับถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว น้ำแข็งย้อยขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่ช่วงกลางลำตัวของเธอ ปรากฏขึ้นจากอากาศราวกับแท่นกระแทก มันพุ่งเข้าใส่ร่างของเธอทำให้เธอกระเด็นถอยหลังลูกน้ำแข็งทรงกลมลูกที่สองพุ่งชนยานของเธอทำให้มันแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่เรือของเธอถูกทำลายลูกเรือของเธอถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพัง สมูทตี้ลุกขึ้นยืนอย่างเซื่องซึม ดวงตาเบิกกว้างด้วยความโกรธขณะสำรวจซากปรักหักพัง เธอหลบหลีกการโจมตีครั้งต่อไปได้อย่างหวุดหวิด น้ำแข็งพุ่งขึ้นจากพื้นแหลมคมหนึ่งเฉือนหลังเธอเลือดไหลรินลงมา เธอขบฟันไม่ยอมกรีดร้อง คุณตายแล้ว ความโกรธของสมูทตี้ถึงขีดสุด เธอได้เปิดตัว Moisture Blade ที่มีพลังทำลายล้างสูงอีกครั้ง คลื่นของมันตัดผ่านท้องทะเลแม้กระทั่งมหาสมุทรที่เป็นน้ำแข็งที่ขวางทางก็แยกออกจากกัน มีเสียงร้องดังขึ้นแต่ไกล เกิดอะไรขึ้น เวนสะดุ้งตื่นและเซไปที่ดาดฟ้าดวงตาของเขารีลงมองภาพที่เห็น เรือที่แตกละเอียดถูกน้ำแข็งบดขยี้ ธงที่ร่วงหล่น เป็นธงของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมอย่างชัดเจน ท่าน กาลีฟาตะโกนออกไปอย่างเคารพ เวนเหลือบมองไปทางนั้นแล้วหันไปทางสนามรบเอสเดสยืนอยู่ตรงข้ามกับชาลอตสมูทตี้ เขาจำยักษ์สาวได้ทันที หนึ่งในผู้บัญชาการผู้แสนหวานสามคนของบิ๊กมัมและแข็งแกร่งเป็นอันดับสองในบรรดาพวกเขา แต่เขาไม่ได้กังวลเลย เอสเดสสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แม้จะเผชิญหน้ากับพลเรือเอกก็ตาม เมื่อเทียบกับเธอสมูทตี้เป็นเพียงบันไดขั้นหนึ่งเท่านั้น เกิดอะไรขึ้น เขาถามคาลิฟา คาลิฟาอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด ขณะที่เธอพูดดวงตาของเวนก็เปล่งประกายเขามองเธอด้วยความซาบซึ้งใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ใช้สมูทตี้เป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อทวงผลปีศาจจากบิ๊กมัมงั้นเหรอ อัจฉริยะจริงๆยายแก่นี่มีสำรองไว้อย่างน้อยสองหรือสามผลเลยนะ แน่นอนว่าเรื่องนี้คงทำให้เธอรู้สึกขัดใจ แต่เวนไม่ได้กังวลอันที่จริงการต่อต้านบิ๊กมัมเป็นส่วนหนึ่งของแผนมาตลอด นี่คือโลกใหม่การจะครอบครองมันได้จำเป็นต้องสร้างศัตรูโดยเฉพาะศัตรูอย่างเธอ คาลิฟาเธอทำได้ดีมาก เวนพูดพร้อมรอยยิ้มที่หาได้ยาก ในที่สุดก็ได้ใช้ความสามารถของเธอให้เป็นประโยชน์เสียที จากนั้นเขาก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า มุ่งหน้าสู่เอสเดส ในขณะเดียวกันการต่อสู้ก็ยังคงดุเดือดสมูทตี้โกรธจัดโจมตีอย่างดุเดือดในทางกลับกันเอสเดสเต้นรำหลบการโจมตีของเธอพร้อมกับรอยยิ้ม ความโกรธยิ่งทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ได้ง่ายขึ้น โกรธเหรอสมูทตี้ นั่นทำให้ฉันมีความสุขนะ เอสเดสเยาะเย้ย นายทำให้ฉันนึกถึงศัตรูเก่าความโกรธยิ่งทำให้ความพ่ายแพ้ของเธอน่าอายมากขึ้นไปอีก ด้วยความคล่องตัวของเธอและขนาดตัวที่ใหญ่โตของสมูทตี้ที่ทำให้เธอเคลื่อนไหวช้าลงทำให้เอสเดสพบว่าการหลบหลีกนั้นง่ายดายมาก ทันใดนั้นน้ำแข็งย้อยขนาดมหึมาอีกก้อนก็พุ่งเข้าใส่ช่วงกลางลำตัวของสมูทตี้และส่งเธอกระเด็นออกไป ทำไมเธอถึงแข็งแกร่งจัง สมูทตี้มึนงงไปหมดแม้แต่ในโลกใหม่ก็ยังไม่เคยพบผู้หญิงที่ควบคุมน้ำแข็งได้ขนาดนี้ เอสเดสไม่ได้แค่สร้างน้ำแข็งขึ้นมา เธอเรียกมันออกมาจากความว่างเปล่าและปั้นมันให้เหมือนเทพเจ้า แม้แต่อาโอคิยิก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ฉันจะแพ้จริงๆเหรอเนี่ย แล้วสายฟ้าหญิงบนยานนั่นล่ะ เธอยังไม่ทันเข้าร่วมการต่อสู้เลยด้วยซ้ำ เมื่อความคิดนั้นแล่นเข้ามาในหัว น้ำแข็งย้อยอีกก้อนหนึ่งก็ร่วงลงมาจากสวรรค์ กระแทกเข้าที่ท้องของเธออย่างแรงจนน้ำแข็งแตก เลือดพุ่งออกมาจากริมฝีปากของเธอขณะที่เธอก้มตัวลง ความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกเขาในโลกนี้มันไม่จริง เอสเดสพึมพำขณะมองดูเธอล้มลง ขณะที่เธอเตรียมจะโจมตีครั้งสุดท้ายวานก็ลงมาลงข้างๆเธอ ใจเย็นใจเย็นหน่อย ถ้าฆ่าเธอได้บิ๊กมัมจะคลั่ง เอสเดสยิ้มเยาะ ฉันคิดว่าเธอจะนอนหลับตลอดเรื่องซะอีก พวกเขาเข้าหาสมูทตี้ด้วยกันเธอนอนติดอยู่ใต้เสาน้ำแข็งมึนงงและอ่อนแรง จับเธอได้แล้วเหรอ การเล่นของเด็ก บทที่ แปดสิบห้า ตัวประกันและการเจรจาต่อรอง สิบ นาทีต่อมาสมูทตี้ที่หดตัวกลับเป็นปกติก็ปรากฏตัวขึ้นบนยานของเวน แขนของเธอถูกตรึงไว้ข้างหลังด้วยน้ำแข็งของเอสเดสและขาของเธอก็ถูกตรึงไว้เช่นกัน นี่ไม่ใช่น้ำแข็งธรรมดา มันถูกเสริมความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเทียบเท่าเหล็กกล้าไม่มีน้ำแข็งธรรมดาใดที่จะทรงพลังได้เท่าสมูทตี้ เธอนั่งลงบนดาดฟ้าพิงราวบันไดใบหน้าเต็มไปด้วยความขมขื่น เธอไม่คิดว่าจะถูกจับได้ ในฐานะหนึ่งในสามผู้บัญชาการสวีทของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม สมูทตี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกใหม่ ความแข็งแกร่งของเธอเป็นรองเพียงชาลอตหลินหลินเท่านั้นแต่เธอก็ถูกจับได้อย่างง่ายดาย โจรสลัดก็อดฟอล โจรสลัดหนุ่มที่เพิ่งสร้างความปั่นป่วนให้กับท้องทะเลเมื่อไม่นานมานี้ กัปตันของพวกเขาได้ปราบอาคาอินุ กองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในกองบัญชาการกองทัพเรือ และเขายังมีผลปีศาจสองผลซึ่งเป็นผลที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน เขายังมีลูกน้องที่น่าสะพรึงกลัวอีกสองคน คนหนึ่งเป็นผู้หญิงผอมยาวสีน้ำเงินดุจน้ำแข็งผู้มีพลังน้ำแข็ง ส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงผู้ควบคุมสายฟ้าได้ มีเพียงแค่สามคนแต่ความสามารถของพวกเขากลับท้าทายเหตุผล คุณมีจุดประสงค์อะไร สมูทตี้ถามอย่างเย็นชา คาลิฟาเดินเข้าไปในครัวเหลือเพียงเอสเดที่ยืนอยู่หน้าสมูทตี้ เอสเดสวมชุดสูทสีดำคมเข้มและหมวกทหารประจำตัว เปี่ยมไปด้วยพลังอันสงบนิ่ง สมูทตี้ได้สัมผัสถึงพลังของเทอามาแล้ว คนพวกนี้ไม่ธรรมดาพวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดผู้หญิงที่มีสายฟ้าอาจจะอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม แต่อีกสองคนล่ะ น่ากลัวจัง ถามเขาสิ เอสเดพูดพลางพยักหน้าไปทางเวน ซึ่งเพิ่งกลับมาจากเรือของสมูทตี้ที่ถูกปล้นไปแล้ว เวนกำลังตามมาหาหอยทากครานอสอพอนเดออยู่ ใครสักคนที่มีระดับเท่ากับสมูทตี้คงมีมันติดตัวมาแน่ๆ แน่นอนว่าเขาพบมันแล้ว หอยทากครานอสอพอนเดอมีลักษณะคุ้นเคยของบิ๊กมัมเอง คุณต้องการอะไร สมูทตี้ถามอีกครั้งด้วยความไม่สบายใจ เวนยิ้มเจ้าเล่ห์เอาละคุณอยู่ในความดูแลของผมแล้วลองส่งข้อความดีๆไปให้ครอบครัวคุณหน่อยดีไหม สมูทตี้หรี่ตาลงไม่มีทางที่เรื่องนี้จะเป็นแค่การทักทายหรอก เวนไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว เขาทำเองได้ ติดต่อทอตโต้แลนด์เขากล่าว หอยทากคลิกและหมุน แกมันบ้าไปแล้ว สมูทตี้ตวาด การเอาชนะพลเรือเอกไม่ได้ทำให้แกมีสิทธิ์ท้าทายกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม แกต้องชดใช้ แม่ฉันไม่ใช่คนที่แกจะ เวนพูดแทรกขึ้นมาด้วยน้ำเสียงสงบ ฉันวางแผนจะให้พวกโจรสลัดบิ๊กมัมของเธอชดใช้ด้วย ยังไงเราก็ต้องปะทะกันอยู่ดีเริ่มกันเลยดีกว่า คุณจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ สมูทตี้เงียบไปครู่ต่อมาหอยทากส่งสัญญาณก็เชื่อมต่อ เสียงชายทุ้มนุ่มและหนักแน่นดังขึ้นมา สวัสดี คาตาคุรินี่ สมูทตี้กระซิบเพราะจำเสียงได้ทันที ชาลอตคาตาคุริ โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลชาลอตเป็นรองเพียงบิ๊กมัมเท่านั้นเขาไม่เคยแพ้ในการต่อสู้ครั้งสำคัญ ไม่เคยพ่ายแพ้ไม่เคยหันหลังให้ใคร คาตาคุริ เวนพูดใส่หอยทาก สวัสดีครับคุณคาตาคุริ นี่ใครเหรอ คาตาคุริถามเสียงตื่นตัวทันทีไม่ใช่สมูทตี้หรือลูกน้องคนไหนของเธอไม่มีใครกล้าเรียกเขาแบบนั้น ฉันจับน้องสาวของคุณได้แล้ว ชาลอต สมูทตี้ เธออยู่กับฉันแล้ว อะไรนะ นายจับสมูทตี้มาเหรอ ความไม่เชื่อในตอนแรกของคาตาคุริกลายเป็นการปฏิเสธ สมูทตี้จัดอยู่ในกลุ่มพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลชาลอต มีเพียงเขาและแม่เท่านั้นที่เหนือกว่าเธอ ยากที่จะเชื่อว่าจะมีใครสามารถเอาชนะเธอได้ เกมของคุณคืออะไร เขาพูดอย่างเย็นชา ถ้านี่เป็นกลอุบายบางอย่างคุณจะไม่มีวันเสียใจ เขารู้สึกสงสัยแต่ความจริงที่ว่าหอยทากเครื่องส่งสัญญาณของสมูทตี้อยู่ในมือของชายคนนี้ทำให้เขาลังเล จากนั้นเวนก็พูดว่าสมูทตี้พูดอะไรกับพี่ชายของคุณหน่อยสิ คาตาคุริขมวดคิ้วแต่ก็ไม่มีคำตอบกลับมา สมูทตี้ยังคงเงียบจิตใจของเธอพลุ่งพล่านการไม่พูดอะไรอาจทำให้คาตาคุริสงสัยสถานการณ์ แต่เวนมีวิธีการมากกว่าที่เธอคาดหวัง เอสเดเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอันโหดร้าย เสียบประจาน ฝังทั้งเป็น เผา ชำแหละ น้ำมันร้อน อาบน้ำกรด หรือบางทีเราอาจจะเริ่มต้นด้วยอะไรที่ง่ายกว่านี้ การขว้างด้วยหิน คุณเลือกเอา ทรมาน เสียงของคาตาคุริเย็นชาลงเธออยู่ในมือพวกเขาจริงๆเหรอ อย่างไรก็ตามสมูทตี้ไม่ได้พูดอะไรเลย เอสเดมีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในเรื่องวิธีการสอบสวนของเธอ ไม่มีใครทนได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจ เวนยกหอยทากขึ้นอีกครั้ง คาตาคุริเธออยากรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร คาตาคุริยังคงเงียบ ฉันชื่อเวนเรดเวนถ้ามีคนเดียวที่มีชื่อนั้นก็ต้องเป็นฉัน ดาบเพลิง คาตาคุริพึมพำ แม้แต่ในโลกใหม่ชื่อดังกล่าวก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ใช่ฉันเองแล้วตอนนี้เธอเชื่อไหมว่าน้องสาวเธออยู่ในความดูแลของฉันแล้ว เธอยังคงไม่ยอมพูดอะไรหวังว่าความเงียบของเธอจะหลอกเธอได้ แต่ถ้าเธอไม่พูดเธอก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป น้ำเสียงของคาตาคุริคมขึ้นเป็นมีดสั้น คุณต้องการอะไรกันแน่ ตอนนี้เขาเชื่อแล้วถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่เชื่อแต่เรดเวนแตกต่างออกไปโจรสลัดหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งพอที่จะสั่นคลอนความสมดุลของโลกใหม่ อีกหนึ่งก้าวสำคัญและเขาสามารถเทียบชั้นได้แม้กระทั่งสี่จักรพรรดิ และตอนนี้พวกเขาก็กลายเป็นศัตรูกัน